วันนี้นะเดี๋ยวเริ่มเลยดีกว่านะคะ เพื่อนน่าจะพร้อมแล้วเด็กๆน่าจะพร้อมกันแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูจะ มา สอนนักเรียนนะคะในส่วนของเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่อง เทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน คุณครูแชร์สไลด์แล้วนักเรียนมองเห็นไหมเอ่ย
เห็นครับเห็นครับ
เห็นครับเห็นครับ
โอเค
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
ขอบคุณค่ะเห็นนะคะ จุดประสงค์นะคะจุดประสงค์ที่ครูอยากให้นักเรียนทราบหรือเรียนรู้นะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะก็คืออยากให้นักเรียนสามารถอธิบายความหมายนะคะและความสำคัญของเทคโนโลยีได้นะคะ อ๋อมาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะมาแล้วนะคะเทคโนโลยีรอบตัวเรามีอะไรบ้างนะคะนักเรียน หลายคนนะคะได้พิมพ์มาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็น มี ตู้เย็นล้อและเพลารถบังคับนะคะ กล้องถ่ายรูปคอมพิวเตอร์นะคะพิมพ์ผิดมานิดนึงนะคะคอมพิวเตอร์นะลูกแล้วก็ ตู้เติมเงิน ตู้เกม ชอบมากเลยตู้เกมใช้นะคะมาใช้นะคะอย่างตัวอย่างที่ยกมานะคะเขาใช้โดรนโดยบันทึกภาพนะคะบันทึกภาพหรือเหตุการณ์จากมุมสูงนักเรียนอาจจะสงสัยเอ๊ะทำไมเวลาการถ่ายภาพเขาใช้ในงานนำเสนอเขาจับภาพได้อยู่มุมสูงนะคะจากที่สูงแล้วก็ถ่ายลงมาด้านล่างนะคะส่วนใหญ่ก็จะใช้เทคโนโลยีแบบชิ้นงานที่เรียกว่าโดรนนะคะ ตัวอย่างนะคะอีกอันนึงนะคะเทคโนโลยีอีกแบบหนึ่งนะคะก็คือเทคโนโลยีแบบวิธีการ นะคะแบบวิธีการก็คือ ให้เป็นการทำงานร่วมกันโดยใช้นะคะ ตัวอย่างที่ครูยกมาวันนี้ก็คือวิธีการโดยใช้ Google Doc นะคะ Google Doc คืออะไรนะคะ Google Doc นะคะสามารถนะคะ ทำงานร่วมกันได้หลายคนในไฟล์เดียว Google Doc เปรียบเทียบก็คล้ายโปรแกรม Word นะคะแต่เป็นออนไลน์ นะคะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันนะคะ Google Doc เป็นแอปพลิเคชันที่ให้บริการบน Google นะคะโดย Google จะให้บริการนะคะสามารถทำงานร่วมกันได้โดยมีการสนทนาตอบโต้กันนะคะตอบโต้กันได้ทันทีออนไลน์ ถึงการมองเห็นด้วยกันนะคะทันทีนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างเทคโนโลยีแบบวิธีการที่ครูนำมาให้นักเรียนดูแล้วก็ทราบในวันนี้นะคะ ส่วนความสำคัญนะคะของเทคโนโลยีนะคะความสำคัญก็คืออะไรนะคะปัจจุบันนะคะในชีวิตประจำวันปัจจุบันของนักเรียนนะคะจะเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะดังนี้นะคะเช่น นะคะ1เป็นพื้นฐานปัจจัยจำเป็นในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ หลักเลยแหละสำหรับตัวนักเรียนเลยนะคะ ในการดำเนินชีวิตของมนุษย์นะคะ1นักเรียนก็หลักนักเรียนเลยเอา ในการติดต่อสื่อสารอย่างเช่นเราออนไลน์กันในช่วงสถานการณ์โควิด นะคะ ในชีวิตของนักเรียนเลยก็คือโทรศัพท์ มือถือนะคะขอโทษค่ะมือถือนะคะมีความจำเป็นนะคะมีความจำเป็นนะคะหรือถ้าผู้ปกครองต้องการเดินทางนะคะไปประกอบอาชีพนะคะต่างสถานที่นะคะไม่ว่าจะเป็นรถจักรยานยนต์หรือรถยนต์อันนี้ก็เป็นความจำเป็นในการดำเนินชีวิตนะคะของมนุษย์ นักเรียนสามารถเรียนรู้แล้วก็เข้าไปศึกษาได้ย้อนหลังได้ตลอดเวลา นะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์ในส่วนของ ห้องเรียนออนไลน์ให้ก่อนนะคะนักเรียนก็เคยเข้ามาศึกษาและก็เรียนรู้นะคะ บ้างแล้วนะคะ นักเรียนเห็นในส่วนของ หน้าห้องเรียนออนไลน์ที่ครูแชร์ใหม่ล่าสุดไหมคะที่ครูแชร์ปัจจุบันนักเรียนเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
เห็นครับ
โอเคขอบคุณครับนะคะห้อง
เห็นค่ะ
โอเคค่ะ อันนี้นักเรียนสามารถเข้าศึกษาได้ตลอดเวลานะคะ ตอนไหนก็เข้าได้นะคะ เทคโนโลยีเปลี่ยนโลกนะคะ นักเรียนสามารถดูใน YouTube แล้วพิมพ์คำว่าเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกก็ได้หรือนักเรียนสามารถเข้ามาเรียนรู้ในห้องเรียนออนไลน์ที่คุณครูนะคะจัดทำขึ้นมานะคะ ด้วยเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันจะอยู่ในการเรียนรู้ที่1นะคะทักษะด้านสารสนเทศนะคะสื่อและเทคโนโลยีนักเรียนสามารถคลิกในส่วนของหน่วยการเรียนรู้นี้ได้นะคะครูจะรวบรวมในส่วนวิดีโอนะคะที่นักเรียนสามารถ เรียนรู้ได้นะคะ อันนี้นะคะเทคโนโลยีเปลี่ยนโลกนะคะ อันนี้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะสาเหตุนะคะและก็ปัจจัยนะคะที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีนะคะมีสาเหตุหรือปัจจัยหลายด้านนะคะเช่นอะไรนะคะก็คือ 1. การแก้ปัญหาตามความต้องการนะคะ 2. ความก้าวหน้าของศาสตร์ต่างๆนะคะ 3. ในส่วนของเศรษฐกิจและก็สังคม นะคะ 4. การเปลี่ยนแปลงอาจเป็นการปรับปรุงกระบวนการ นะคะกระบวนการผลิตนะคะ มาดูนะคะตัวอย่างเทคโนโลยีนะคะที่ครู เอามาให้ดูเป็นของใกล้ตัวเลยก็คือวิวัฒนาการของโทรศัพท์นะคะ ตั้งแต่ยุคนะคะมาดูนะคะ 1973 นะคะคริสตศักราช 1973 แต่ก่อนโทรศัพท์มือถือจะเป็นคล้ายๆวิทยุ นักเรียนเคยเห็นวิทยุที่เขาใช้ในการ ติดตามที่เขาเรียกพวกคุณตำรวจอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะหรือกู้ภัยนักเรียนเคยเห็นอยู่ใช่ไหมคะ อันนี้จะเป็นแบบวิทยุค่ะโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าๆนะ
ค่ะ
ขยับมาอีกนิดนึงนะคะก็จะเป็นแบบนี้แต่ยังมีเสาอากาศนะคะแต่รูปลักษณ์ก็คือเล็กลงมานะคะขนาดเล็กลงมาหน่อยแต่ยังมีเสาอากาศปุ่มกดก็จะมีปุ่มกดที่ยังใหญ่ๆแล้วก็จอเล็กๆอยู่นะคะ วิวัฒนาการนะคะขยับขึ้นมาอีกก็จะเป็น คราวนี้ไม่มีเสาอากาศแล้วไม่มีเสาส่งสัญญาณละนะคะจะเป็นสี่เหลี่ยมสังเกตไหมคะว่าหน้าจอก็จะใหญ่ขึ้นนะคะแต่ก็ยังมีปุ่มกดแต่ว่าปุ่มกดก็ขนาดเล็กลง นะคะ แล้วก็ขยับเข้ามาใกล้อีกเห็นไหมหน้าจอก็ เล็กใหญ่ขึ้นนะคะปุ่มกดก็จะมีปุ่มกดที่ใช้งาน นะคะแค่นิดหน่อยแล้วก็หน้าจอใหญ่ขึ้นก็จะเป็นแบบเริ่มเป็นทัชสกรีนก็คือสามารถใช้ มือใช้สัมผัสได้แล้วนะคะ ในส่วนนะขออภัยในส่วนของขยับเข้ามาใกล้ปัจจุบันก็คือจะมีแต่หน้าจอไม่มีปุ่มกดแล้วนะคะจะเป็นแบบสมาร์ทโฟนนะคะใช้สัมผัสเอานะคะแล้วก็ ปัจจุบันจะเป็นแบบสัมผัสทั้งหมดนะคะจะมีแค่บางรุ่นเท่านั้นที่ยังเป็นปุ่มกดนะคะแล้วก็ล้ำลงมาเลยก็จะเป็น นาฬิกานะคะสมาร์ทวอทช์สามารถคุยแล้วก็สื่อสารเหมือนโทรศัพท์ได้แล้วก็เป็นนาฬิกาได้ด้วยโทรสามารถคุยไลน์คุยเฟซนะคะที่เป็นโปรแกรมโซเชียลได้นะคะนี่คือวิวัฒนาการของโทรศัพท์ที่ครูนำมาให้นักเรียนทราบในวันนี้นะคะ ในส่วนใบงานนะคะในชั่วโมงนี้จะมีใบงานในส่วนใบงาน 1.2 นะคะที่ให้นักเรียนสามารถบอกชื่อเทคโนโลยีนะคะแล้วก็พร้อมทั้งบอกประโยชน์ของเทคโนโลยีนั้นได้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตหยุดแชร์แล้วกลับไปในส่วนของห้องเรียนออนไลน์นะคะ เดี๋ยวจะแชร์ไปในส่วนของห้องเรียนออนไลน์นะคะในนี้ก็จะมีในส่วนของ ใบงาน แป๊บนึงนะคะ นักเรียนมองเห็นนะ จะมีในส่วนของ นะคะหน่วยการเรียนรู้ที่1เกี่ยวกับเทคโนโลยีนะคะ ครูรวบรวมไว้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสไลด์ PowerPoint หรือเอกสารประกอบนะคะการเรียนรู้เรื่องเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันนะคะอยู่ในห้องเรียนออนไลน์ของครูหมดแล้ว นะคะหรือไม่ว่าจะเป็นใบความรู้นะคะเพิ่มเติมมาให้นักเรียนศึกษานะคะ แล้วก็มีใบงานนะคะวันนี้ให้นักเรียนเข้าไปทำในส่วนของใบงานที่ 1.2 นะคะใบงานที่ 1.2 นักเรียนสามารถโหลดแล้วก็เอาไปทำได้นะคะนักเรียนสามารถโหลดใบงานอยู่ที่เมนูใบงานใบงานที่ 1.2 นะคะไปทำได้เมื่อเสร็จเรียบร้อยนักเรียนก็สามารถส่งงานนะคะได้ที่เมนูส่งงานนะคะแล้วก็คลิกส่งงานที่ใบงานที่ 1.2 นะคะใบงานที่ใช้แนบนะคะก็ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายรูปภาพมาส่งก็ได้หรือเป็นไฟล์แนบไฟล์มาก็ได้นะคะ อย่าลืมใส่ชื่อในส่วนของชื่อนามสกุลแล้วก็เลขที่มาด้วยนะคะแล้วก็ กดส่งมาด้วยนะคะ นักเรียนไม่เข้าใจอะไรสามารถศึกษาในห้องเรียนออนไลน์ของคุณครูได้ นะคะเหมือนเดิมนะคะเข้าไปศึกษาเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นส่วนเอกสารหรือวิดีโอทำความเข้าใจต่างๆที่เกี่ยวกับเนื้อหา นะคะที่เรียนในวันนี้นะคะ นักเรียนมีอะไรสงสัยจะสอบถามไหมคะสำหรับเนื้อหา วิชาในวันนี้ ถ้านักเรียนณขณะนี้ไม่สงสัยนะคะในชั่วโมงนี้ก็ จะขอจบนะคะในส่วนของการเรียนออนไลน์เนื้อหาในหน่วยการเรียนที่เรียนรู้นะคะเรื่องเทคโนโลยีในชีวิตประจำวัน นะคะถ้านักเรียน สงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะหลังจาก ที่เรียนออนไลน์ไปแล้วนักเรียนก็สามารถเรียนรู้ในห้องเรียนออนไลน์ของครูได้นะคะเหมือนเดิม หรือ ท่องโลกในห้องเรียนเรียนรู้ยังไม่เข้าใจหรือสงสัยในส่วนของวิธีการส่งงานนะคะนักเรียนก็สอบถามมาส่วนตัวในกลุ่มเฟซกลุ่ม LINE นะคะของเราได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะที่เข้ามาเรียนและก็ให้ความสนใจและก็ตั้งใจเป็นอย่างดี นะคะ ก่อนลากันไปส่งเสียงแต่ละคนหน่อยเอ่ยชื่อแล้วก็ รายงานตัวก่อนขออนุญาตออกจากห้องนะคะ เดี๋ยวครูเลือกเลยเนาะ นพดลยังอยู่ไหมครับนพดล
อยู่ครับ
น้องอิ๋วไว้เจอกันชั่วโมงหน้านะครับ นพดล วิวัฒน์น้องต้นวิวัฒน์วงศ์วาง
อยู่ครับอยู่ครับ
โอเคไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะครับ
ครับ
ครับ ต่อไปน้องเจ๋งศิริศักดิ์จันวิเชียร
อยู่ครับ
ครับไว้เจอกันชั่วโมงต่อไปครับผม ธนวัฒน์น้องต้นกล้าธนวัฒน์สุมหิงพาน ไว้เจอกันชั่วโมงต่อไปนะครับ ศิรดาน้องเตย
อยู่ค่ะ
โอเคไว้เจอกันชั่วโมงต่อไปนะคะ
ค่ะ
การดามณียังอยู่ไหมคะ
อยู่ค่ะ
โอเคขอบคุณมากค่ะไว้เจอกันชั่วโมงต่อไปนะคะ
ค่ะ
ตีรัตน์เมื่อกี้เปิดกล้อง ตีรัตน์แล้วก็เขมนิดไว้เจอกันชั่วโมงต่อไปนะคะ คิดถึงกันค่อยออนไลน์หากันใหม่ นะคะไว้เจอกันชั่วโมงต่อไปลูกขอบคุณมากค่ะ